ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเข้าสู่รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ นางสาวปราณี ยานุกุล สถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สอง ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนวิชาสามัญหรือวิชาพื้นฐาน ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร กำหนดการสอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญและการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคลและประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษาและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีการประสานงานกับผู้ปกครอง ชุมชนและท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพและนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและการจัดการเรียนรู้ จัดทำนวัตกรรมเพื่อแก้ไขและพัฒนาการเรียนรู้ ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาแบบฝึกเสริมทักษะ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบ Active Learning โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้จากประสบการณ์ ห้า ขั้นตอน สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการจัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาคณิตศาสตร์ พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ สาเหตุเกิดจากนักเรียนมีมุมมองด้านวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่มีเนื้อหาที่ยากเป็นนามธรรม น่าเบื่อ ไม่สนุก ขาดความกระตือรือร้น ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการคำนวณ ขาดทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ไม่ใช้เทคโนโลยีและขาดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนยังอยู่ในระดับต่ำ จากปัญหาที่เกิดขึ้น นักเรียนควรได้รับการส่งเสริมทักษะด้านการคิดคำนวณอย่างเป็นระบบ ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นความสำคัญในการนำนวัตกรรมเรื่อง การบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์ เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ปรับพื้นความรู้ด้านคณิตศาสตร์ศึกษาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เรียนรู้จากง่ายไปยากจากแบบฝึกหัดเป็นแบบทดสอบจากพื้นฐานเป็นประยุกต์ ฝึกคำนวณตัวเลขด้วยตนเอง เพราะทักษะความสามารถในการคิดคำนวณจะพัฒนาได้มากเมื่อมีความภาคภูมิใจที่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง และสร้างเสริมความคิดทางบวกต่อวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วย วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นที่ หนึ่ง นำเข้าสู่บทเรียนนักเรียนและครูกล่าวทักทายกัน พร้อมกับชี้แจงจุดประสงค์การเรียนนักเรียนเล่นกิจกรรมเกม บิงโกสูตรคูณ เพื่อฝึกกระตุ้นสมองของนักเรียน ครูยกตัวอย่างตัวเลขทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง และ สาม ตำแหน่ง นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องการบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์ เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ขั้นที่ สอง การจัดประสบการณ์ นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ ห้าถึงหก คน เท่าๆกัน โดยคละเพศและความสามารถ นักเรียนแต่ละกลุ่มเริ่มศึกษาเนื้อหาจากแบบฝึกเสริมทักษะ เพื่อทำความเข้าใจที่ถูกต้องในระหว่างศึกษาครูจะเป็นผู้คอยแนะนำและชี้แนะเพิ่มเติมให้นักเรียนและให้นักเรียนสอบถามในเรื่องที่ไม่เข้าใจ ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาศึกษาเกี่ยวกับการบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง พร้อมกับยกตัวอย่าง ครูอธิบายนักเรียนเกี่ยวกับการบวกทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง นำเสนอโจทย์การบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งและนักเรียนทั้งชั้นร่วมกันอ่าน ฝึกวิเคราะห์โจทย์ ขั้นที่ สาม ฝึกฝนผู้เรียน นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยให้แต่ละกลุ่มวิเคราะห์หาคำตอบจากบัตรคำ การบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มนำตัวเลขจากบัตรคำไปสร้างเป็นโจทย์และวิเคราะห์หาคำตอบแสดงวิธีทำอย่างละเอียด พร้อมกับนำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยมีเพื่อนๆ และครูร่วมกันตรวจสอบคำตอบ จากนั้นนักเรียนทำแบบฝึกเสริมทักษะที่ หนึ่ง เรื่องการบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง เพื่อฝึกฝนทักษะการคิดให้มากขึ้น ขั้นที่ สี่ การนำไปใช้ ครูมอบหมายแบบฝึกทักษะที่ สองถึงสาม ให้เป็นการบ้าน นักเรียนนำความรู้เรื่องการบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ไปปรับใช้ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ขั้นที่ ห้า สรุปความรู้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน ครูกล่าวชื่นชมนักเรียนและอบรมความประพฤติ ระเบียบวินัย การตรงต่อเวลา ความรับผิดชอบในการเป็นผู้เรียนที่ดี และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผลลัพธ์การแก้ปัญหาและพัฒนา นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีทักษะและผลสัมฤทธิ์ทางด้านคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด นักเรียนมีความรู้ มีทักษะและผลสัมฤทธิ์ทางด้านคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกทศนิยมที่มีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ในระดับดี ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดีขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ